เมื่อกี้ใครถามเรื่องชาล็อตลูกน้องก็ดูตามอยู่แต่ว่าน้องไม่ให้ข้อมูล <laughs> อาการเป็นยังไงอันนี้เราบอกเฉพาะสิ่งที่เรารู้
ดราม่าหนักอีกแล้วค่ะสำหรับบอสณวัฒน์ที่ออกมาอัปเดต กรณีชาล็อตเข้ารับรักษาตัวในโรงพยาบาล หลังมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าบริษัทไม่ให้การดูแล ซึ่งก่อนหน้านี้ด้านชาล็อตค่ะ ได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมข้อความผ่าน IG Story ว่า ถ้าถามว่าความเครียดทำร้ายคุณแค่ไหน ดีใจที่พระเจ้ายังให้โอกาส ซึ่งหลังจากนั้นบอสณวัฒน์ก็ได้ออกมาไลฟ์สดเปิดเผยว่าทางบริษัทและทีมงาน พยายามติดต่ออาการของชาล็อตอย่างต่อเนื่อง แต่ไม่สามารถรับข้อมูลใดๆได้ เนื่องจากชาล็อตไม่ได้แจ้งรายละเอียดให้กับบริษัท หรือฝ่าย AR ทราบ โดยบริษัททราบเรื่องการเข้าโรงพยาบาลจาก IG ชาล็อตที่โพสต์เท่านั้น ทั้งนี้ค่ะ บริษัทขอให้สังคมเข้าใจสถานการณ์ และขอความร่วมมือไม่กล่าวโทษ หรือโจมตีองค์กรจากข้อมูลที่ไม่ครบถ้วนค่ะ
เมื่อกี้ใครถามเรื่องชาล็อตลูกน้องก็ดูตามอยู่แต่ว่าน้องไม่ให้ข้อมูล <laughs> อาการเป็นยังไงอันนี้เราบอกเฉพาะสิ่งที่เรารู้ คือพี่เต๋าได้ถามแล้วเป็นยังไงบ้าง น้องก็บอกอยู่โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลไหน นี่ไงผมได้อ่านหมดแล้วไม่เป็นไรค่ะ ก็ถามอีกอยู่โรงพยาบาลไหนเดี๋ยวจะได้รีบไป ไม่เป็นไรค่ะ บอกโรงพยาบาลหน่อยไม่ได้เหรอไม่เป็นไรค่ะก็จบแล้ว ก็เลยไม่รู้ครับ ก็ไม่มีใครรู้ครับเพราะฉะนั้นอย่ามากล่าวหาว่าเราไม่ดูแลนะครับ ทุกคนอยากดูแลหมดแต่น้องขอเป็นความลับรู้เพียงแค่ว่าน้องเข้าโรงพยาบาลแล้วน้อง story นะน้อง story เราถึงรู้ น้อง story เราถึงรู้ ก็ให้ทั้งมัดหมี่และพี่เต๋าติดต่อกลับไปด่วน ก็พี่หมีตอนนี้ใหญ่สุดของ AR ก็ น้องไม่ตอบกลับ อย่าไปพูดถึงเลยบอสพูดเถอะเพราะว่ามันมีคนมาว่าบริษัทไม่ได้ดูแล แต่ว่า พี่เต๋าก็ได้คุยอยู่ไม่เอาข้อเท็จจริงเหรอ ก็ได้คุยอยู่บ้าง เมื่อคืนแล้วก็หายไปแล้วน้องไม่ยอมแจ้งบริษัทและไม่ยอมแจ้ง AR นะครับว่าอยู่โรงพยาบาลอะไร เพราะฉะนั้นเราเองก็ไม่รู้ พี่เต๋าพยายามแล้วว่าอยู่โรงพยาบาลอะไรเป็นยังไงบ้าง แล้วคุณหมอว่ายังไงก็ รู้เพียงแค่ว่าน้องเข้าโรงพยาบาล แต่น้องไม่ยอมบอกว่าอยู่โรงพยาบาลไหนไม่ยอมบอกกับองค์กรเราก็หมดปัญญา นะฮะไม่ให้รายละเอียดอย่างอื่น รู้ว่าเหมือนกับเป็นลมอะไรอย่างเงี้ยเผอิญว่าคนที่อยู่ด้วยพาไปส่ง ไม่เป็นไรเราพูดตามความจริง เราไม่ต้องกลัวครับ ก็น้องเขาไม่ยอมบอกว่าอยู่ที่ไหนอยู่ยังไง นะฮะรักษาที่ไหนก็ไม่บอกทีมงาน ก็ไม่บอก AR ไม่บอกบริษัท ไม่บอกใครเลย ถามไปหลายครั้งแล้ว ผมดู message ที่ถามแล้วด้วย ถามไปหลายครั้งแต่ไม่ยอมบอก หลีกเลี่ยงที่จะบอกว่าอยู่โรงพยาบาลอะไร ไม่บอกแม้กระทั่งคนงานของบริษัท ไม่บอกแม้กระทั่งคนดูแล คนดูแลก็เลยโทรไปถาม หน่วยผู้ช่วยหน่วยก็ไม่ได้อยู่ หน่วยอยู่ต่างจังหวัด ก็เลยไม่มีใครรู้อะไรมากมาย แต่รู้ว่ามีคนอยู่ด้วยแล้วพาไปส่ง ก็ไม่รู้เกิดจากเรื่องอะไร ไม่รู้เลย เครียดหรือเปล่า ไม่รู้ครับ <coughs> ไม่รู้อะไรเลย เพราะน้องไม่ยอมบอก พี่เต๋าไม่ยอมบอกพี่หมี ไม่ยอมบอกแม้กระทั่งโรงพยาบาล ไม่ยอมบอกอะไรเลย คือ ไม่ต้องทุกอย่างเป็นความลับหมด แม้กระทั่งบริษัทก็ช่วยไม่ได้ ก็ไม่มีใครรู้ ถามว่ามาโรงพยาบาลได้ยังไง มีพอดีมีเพื่อน โอเค เพื่อนชื่ออะไรไม่รู้ แต่ไม่ใช่หน่วยครับเพราะหน่วยไปต่างจังหวัดกับต่างจังหวัด นะฮะ เรื่องมันก็มีแค่นี้นะครับพูดให้ฟังไงเพราะว่าจะได้ไม่เข้าใจผิดองค์กรและบริษัทไม่เราพูดเท่าที่รู้ คือ มัดหมี่กับเต๋า ต้องหาข้อมูลเมื่อคืนนี้แล้วต้องพยายามคุยแต่ว่ากับมัดหมี่น้องไม่คุยด้วย นะแต่เรารู้จากการโพสต์นะเราไม่ได้รู้จากการส่งข้อมูลมาบอกถ้าเราเห็น story แล้วทีมงานเห็น story แล้วถึงพยายามติดต่อแต่ได้คุยกับเต๋า AR ไงครับก็เลยบอกเต๋าไม่เป็นไรถ้าน้องไม่อยากบอกอะไรเลยสักอย่างหนึ่งว่าใครพามาอยู่โรงพยาบาลอะไรถามแล้วถามอีกก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าให้น้องได้ทำในสิ่งที่น้องอยากทำ อยากบอกก็บอกไม่อยากบอกก็ไม่เป็นไร นะจบ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงน้อง นะฮะแล้วก็ไม่ต้องว่าใคร นะฮะเพราะว่ามันเป็นความต้องการของน้องที่ไม่ต้องการบอกใครแม้กระทั่ง โรงพยาบาลอะไรซึ่งไม่ยอมบอกองค์กร เราก็ตามใจน้องครับอันนี้พูดไว้ก่อนนะเผื่อว่ามีใครมาบ่นกดด่าว่าองค์กรไม่ reaction ใดๆ reaction กันหมดละ แต่น้องเขาสบายใจที่จะไม่พูดไม่บอก เราก็เข้าใจน้องครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปนั่งไล่ถามแล้วไม่ต้องมาถามผมน้องไม่บอกองค์กรไม่บอกผมไม่บอกพี่เลี้ยงไม่บอก AR ไม่บอกใครเลยเนี่ยน้องอาจจะมีเหตุผลอะไรของตัวเองก็ได้นะเพราะฉะนั้น ก็ไม่ต้องไปตามต่อบอกจะเอาไงต่อไม่เป็นไรครับ ก็ไม่รู้ จะให้เป็นยังไงต่อล่ะ ไม่มีอะไรก็ไม่มีปัญหาก็บอกอัปเดตให้ฟัง